หัวกูแตกเนี่ย หัวกูมา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่ครับผมเมียผมไม่เจ้าชู้ ผมไม่เจ้าชู้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่จำผิดแล้วไม่ใช่ผัวกูไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่มีจ้ามาทำเมียผม ไม่ทำเมียผมไม่ได้
ฮัลโหลค่ะ
ขอแจ้งความหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะเกิดเหตุอะไรคะ ที่ไหนคะ
หมู่สอง
คุณประภาผู้หญิงผู้ชายคะผู้ก่อเหตุ
ผู้หญิงค่ะ
มีอาวุธไหมคะ
มีค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่คะ
สามสิบกว่าๆค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะรีบแจ้งชลบตำบลนะคะเขาระงับเหตุนะคะ
อย่าทำอย่าทำ
ฮัลโหลค่ะแจ้งเหตุหน่อยค่ะมีผู้คุ้มข้างค่ะ
ครับสวัสดีค่ะพี่ผู้คุ้มข้างที่ไหนคะ
หมู่สองทุ่งประพาสค่ะ
สถานที่เกิดเหตุทุ่งประพาสจุดสัญลักษณ์ที่ที่เกิดเหตุมีอะไร
เป็นหน้าวัดเลยค่ะ
หน้าวัด
ตรงหน้าบ้านกำนันเลยนะคะเป็นผู้หญิงค่ะคุ้มข้างค่ะ
ค่ะค่ะแล้วผู้หญิงมีอาวุธบ้างไหมคะ
มีอาวุธมีดค่ะ
มีอาวุธมีด แล้ว
เจ็บจังเลย
ตอนนี้เดี๋ยวจะแจ้งทางทีมชลบ ให้ไปดำเนินการค่ะนะคะแล้วก็บาดเจ็บหรือเปล่าคะ
มีบาดเจ็บค่ะด่วนเลยนะคะพอดีใกล้ชุมชนด้วยค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะแจ้งทางอสมให้ไปดูแลบาดแผลเบื้องต้นก่อนนะคะ
ไม่ใช่แฟนพี่แฟนพี่พี่สวยน้อง
แจ้งชุดชลบเข้ามาดำเนินการด่วนนะคะ เนาะ เนาะมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร อ๋อเราจะให้ทางที่ช่วยเหลืออะไร ไม่เดี๋ยวจะตามให้หนูใจเย็นๆปัญหามือไว้แก้ไขนะน้อง ไปเอาวางวางอาวุธนะคะวางอาวุธก่อนนะคะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวพี่จะตามหาให้นะคะวางอาวุธก่อนนะคะถ้าภายในห้านาทีถ้าหนูไม่วางอาวุธเดี๋ยวพี่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดเลยนะคะ วางอาวุธก่อนเลยค่ะ วางวางค่ะถ้าไม่วางเราจะแจ้งทรบดำเนินการเดี๋ยวนี้เลยนะคะ บอกให้วางจะวางหรือไม่วาง วางก่อนเลย วางอาวุธวางอาวุธวางอาวุธค่ะ วางอาวุธเลย บอกให้วางอาวุธ ไม่งั้นคุณจะบาดเจ็บมากเลยนะคะวางอาวุธค่ะ วางอาวุธเดี๋ยวนี้ วางอาวุธเดี๋ยวนี้
ไม่เอากูมีอีก
จ้า
กูหาผัวกูแล้ว
จ้าจ้า
กูไม่เอา
คนคนตัวมีอาวุธหรือเปล่าคะ คนตัวมีอาวุธหรือเปล่าคะ มีอาวุธหรือเปล่าคะอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ
หัวกูแตกเลยหัว
เอา แจ้งแผลลูกเลยค่ะ
เล่นสมจริงด้วยค่ะ มีหัวแตกแค่ตรงหัวค่ะ
คนอาวุธคนอาวุธไม่มีไม่มี
อาวุธไม่มีค่ะ
อาวุธไม่มี ทำแผลให้เบื้องต้นก่อนเลยสอนอคะ
ขอเช็ดแผลก่อนนะคะ แล้วหัวกูแตก
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวไม่เอา ผมไม่เอา
เป็นไงมากไหม เดี๋ยวพาไปหาหมอเดี๋ยวพาไปหาหมอ
น้อง ผู้บาดเจ็บลงโรงพยาบาลต่อค่ะ
เดี๋ยวพาไปหาหมอ
อย่าดิ้นมาก
นี่คือลักษณะการล็อกนะครับหรือว่าการจับนะครับผู้คุ้มคลั่งนะครับซึ่งก็จะต้องถูกต้องนะครับตาม ที่ฝึกมาด้วยนะครับเพื่อการดิ้นนะครับแล้วก็การใช้อาวุธของคนร้าย นะครับชลบตำบลทุ่งใหญ่พร้อมทำความเคารพ